สิบบาท
สองคนมานำทองคำมาถวายคนละสิบบาทครับเป็นยี่สิบบาทครับ
โอ้เดี๋ยวเยอะนะ ตัวละต้องครับ เจ้าคำนี้สิบบาทสิบบาทไปยี่สิบบาท เราไปที่ได้ ที่ได้ท่านเพลงอยู่รู้มันสี่สิบบาทนะมั้งฮะ
ครับสี่สิบครับสี่สิบสี่สิบบาทครับ
ฮะ ฮะ เออนั่นเป็นหกสิบบาทแล้ววันนี้ ทองคำเกือบกิโล เฉพาะที่นี่กับที่นั่น ได้เกือบกิโล แล้วว่าได้เยอะอยู่นะ เราก็ได้อุตส่าห์พยายาม ทุกวิธีทางที่จะเป็นไปได้เพื่อส่วนรวมนะ คือ คลังหลวงเรานี้เป็นส่วนรวมเป็นหัวใจของประเทศไทยเรา เราคิดไว้หมดเลย ก่อนที่จะออก ที่แจงแสดงออกแก่บรรดาพี่น้องทั้งหลายเราคิดเรียบร้อยแล้ว พอวิตกวิจารณ์ หนักอยู่ในจุดใดจุดใด ก็ได้นำจุดนั้นมาชี้แจง ให้บรรดาพี่น้องทั้งหลายได้ช่วยกัน บำรุงรักษาเยียวยาให้มันหนุนขึ้นมาหนุนขึ้นมา เช่นอย่างทองคำนี้มีน้อยมากนะ คลังหลวงของเรามีทองคำน้อยมากจนกระทั่งเราไม่อาจพูดออกมา ว่ามีเท่านั้นเท่านี้ จนกระทั่งบัดนี้เราไม่บอกเลยว่าทองคำเรามีเท่าไหร่ บอกให้ชัดเจนให้เป็นที่ถึงใจพี่น้องทั้งหลายตั้งแต่เพียงว่ามีน้อยมากนั่น มันน่า จะวิตกวิจารณ์กันทุกคนเพราะเราเป็นเจ้าของของเมืองไทย สมบัติในกระเป๋ามีห้าต่างฟังที่นะ คนทั้งคนคนทั้งคน ลูกเศรษฐีเขาเดินไปตามทาง เขามีสมบัติติดกับเขาติดกระเป๋าเขาไปเป็นร้อยเป็นพัน เราเป็นผู้ใหญ่ เป็นผู้ใหญ่ในเมืองไทย เดินผ่านไปหาเด็ก เมืองนอกเมืองนาเขาถามเขาหนูมีเงินเท่าไหร่ เขาว่าหกสิบดอล อย่างนี้เป็นต้นนะ แล้วเขาปั๊บถามมาอีกแล้ว แล้วน้าล่ะมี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 กี่ดอลมีห้าต่างโถ มันฟังไม่ได้นะ เนี่ยเดินผ่านกัน เขากับเรามันอายกันอยู่ลึกๆนะ เด็กตัวเท่ากำปั้นนี่มีเงินตั้งห้าสิบหกสิบเหรียญสหรัฐเราจน เท่าแก่หัวงอกหมดทั้งตัว มีเงินติดกระเป๋าไปห้าต่าง เวลาเด็กถามมาแล้วล่ะ น้าล่ะหรือลุงล่ะมีเท่าไหร่ได้ตอบยากนะเพราะว่าห้าต่างมันก็ไม่พ้นที่จะขายตัวเองในขณะที่เด็กทราบว่ามีจำนวนเท่านั้นนะ เขามีตั้งห้าสิบหกสิบเหรียญ เรามีห้าต่างติดตัวเนี่ยเอาไปพิจารณานะพี่น้องทั้งหลาย เมืองไทยเราเป็นเมืองใหญ่โตพอสมควรหกสิบสอง หกสิบสามล้านคน ควรคิดอ่านไตร่ตรองทุกอย่างเพื่อชาติไทยของเรา ซึ่งไม่น้อยหน้าแก่ผู้ใด ตั้งหกสิบกว่าล้านแล้วเนี่ยไม่น้อยนะ สมบัติเงินทองเข้าของที่เป็นเครื่องประดับชาติของตนก็ควรจะให้มีพอประมาณ ไม่ให้น้อยหน้ากว่าเขาจนอายเขาจนเกินไปไม่เหมาะเลย เพราะฉะนั้นจึงให้พากันพยายามดังที่หลวงตาพาพี่น้องทั้งหลายขวนขวายหาทองคำ เข้าสู่คลังหลวงนี่แหละ <coughs> ที่ทองคำเราได้เข้าสู่คลังหลวงก็เป็นหมื่นกว่ากิโลแล้วนะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เท่าไหร่ร้อยฮะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ดกิโลครับ
ใช่ เวลานี้เราหาทองคำได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ดครับ
เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ดกิโลแล้วนะ แต่ก่อนไม่มีเลย นี่พวกเราทั้งหลาย ในคนไทยทั้งชาติอุตส่าห์พยายามหามา ได้ทองคำตั้งหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยกิโลกว่า นี่ เป็นของดีหรือเป็นมงคลไหมล่ะพิจารณากันพิจารณา แต่ก่อนเราไม่หามันไม่ได้นะแล้วมันก็ ทองคำมันก็ไม่มี อยู่ในท้อง พระคลังหลวง เมืองใหญ่ขนาดนี้ทองคำมีเท่านั้นพูดออกมาขายหน้าตัวเอง เพราะฉะนั้นเราจึงไม่พูด ขายหน้าหลวงตาบัวด้วยเพราะหลวงตาบัวเป็นคนไทยอยู่ใจกลาง ของกรุงสยามเรา แล้ว ทองคำมีเพียงเท่านี้แล้วประกาศประกาศให้พี่น้องทั้งหลายมีแก่ใจแต่มันขายตัวเองในขณะที่ประกาศให้เขาดูถูก ในเวลาที่ประกาศให้พี่น้องทั้งหลายเพื่อเตือนใจให้ขวนขวายหาทองคำเอามาสู่คลังหลวงเพิ่มเติมก็อีกอย่างนี้มันเป็นการขายตัวเองให้คนเมืองนอกเมืองนาเขาฟังเพราะฉะนั้นจึงไม่กล้าที่จะประกาศออกมา ว่าเมืองไทยมีจะ ทองคำเท่านั้นเท่านั้น บอกได้แต่ว่าทองคำเรามีน้อยมากนะ มีน้อยมากให้พากันอุตสาห์พยายามเท่านั้น อันนี้พอเหมาะเขาจะจับอะไรเราก็จับไม่ได้ เราก็บอกว่าเรามีน้อยก็เราไม่ใช่เมืองเศรษฐีนี่เนี่ยเวลาเราแก้ เรามีน้อยเราก็บอกว่ามีน้อยให้ว่าไงนั่น มันก็พูดได้อย่างสบาย เวลานี้ก็ได้ตั้งหมื่นกว่าแล้วทองคำเรา ก็อย่างนี้แหละเพราะความขวนขวายการขวนขวายนี่ก็สำคัญอยู่ที่หัวหน้านะ เราก็แน่ใจในการนำพี่น้องทั้งหลาย เพราะแน่ใจด้วยความบริสุทธิ์ใจหนึ่ง แน่ใจด้วย ความเมตตาสงสารหนึ่ง แล้วแน่ใจในหัวใจตนเองว่าพอทุกอย่างแล้ว ไม่หวังจะแบ่งสรรปันส่วนเอากับสิ่งอื่นใดทั้งหมด ในบรรดาสมบัติที่พี่น้องทั้งหลายบริจาคผ่านมาเหล่านี้จากเข้าสู่จุดส่วนรวมคือกำหลวงทุกบาททุกสตางค์ จะไม่มีรั่วไหลแตกซึมไปไหนเลยนี้เราเชื่อเราเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นสมบัติที่ไหลเข้ามาจึงไหลเข้าไปตามนี้แหละตามเจตนาของเรา ไม่ได้มีคำว่ารั่วไหลแตกซึมไปไหนเลยได้มากได้น้อยใครได้ที่ไหนที่ไหนเอามาก็เข้าเลยเข้าเลย เวลานี้ก็ได้มากแล้วทองคำเราให้พากันอุตส่าห์พยายามเสาะแสวงหาทองคำ มาเข้าสู่กลางหลวงของเราให้ได้ มากเดี๋ยวนี้ยังไม่สมดุลกันกับว่าเมืองไทยหกสิบสามล้านคนกับไอ้ <coughs> ทองคำมีอยู่ในทางหลวงนั่นนะ ยังเข้ากันไม่ได้ ที่เรียกว่ามีน้อยมากยังให้พากันอุตส่าห์พยายามทุกคนทุกคน เมืองไทยเราจะแหน่หนาแน่นมั่นคงสงบร่มเย็น ไม่เป็นกังวลอะไรกับสมบัติของตน มีพอสมฐานะของเราแล้วเราก็เย็นใจเวลานี้ยังไม่ถึงขั้นสมฐานะ คนหกสิบสอง หกสิบสามล้านคนทองคำมีเพียงสองสามต่างเนี่ยมันเข้ากันไม่ได้นะให้พากันอุตส่าห์พยายาม หลวงตา <coughs> เลย รบกวนพี่น้องทั้งหลายนี่รบกวนเพื่อชาติไทยของเรา เราไม่เอาเราพอทุกอย่าง ถ้าพูดเรื่องอรรถเรื่องธรรมนี้เราพอแล้ว สุดทุกอย่างแล้ว มาในชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเรา เรียกว่าไม่มีที่จะไปจะมาที่ไหนเราไม่จับไม่จองไม่คล้องไม่แวะ กับความเกิดความตายสถานที่เกิดที่ตายที่อยู่ที่เสวยบุญเสวยกรรม อะไร ตั้งแต่นี้จนกระทั่งถึงนิพพาน ตั้งแต่นรกอเวจีขึ้นมา ถึงนรกถึงถึงนิพพานเราไม่หมายอะไรเลย ไม่ได้คล้องแวะกับสิ่งใดเลยนั่น ถึงนู่นนะนั่นแหละเราพอ พอจริงๆการปฏิบัติเรานี่แทบเป็นแทบตาย ตั้งแต่เริ่มออกปฏิบัติ เรียนหนังสือเจ็ดพรรษาสอบเป็นปริญญาได้แล้วก็ออกเลยเพราะมีจุดหมายเอาไว้ว่าเราเรียนจบ ได้เป็นมหาเพียงสามประโยคเท่านั้นเราจะออกทันที ออกเพื่อปฏิบัติให้ถึงพระนิพพานในชาตินี้ นี่พอจบเลยปั๊บออกปุ๊บเลย ใครจะมาห้ามไว้ไม่อยู่เลยออกพุ่งเลย หาพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นเรา ไปท่านก็ชี้แจงแสดงบอกอย่างเปิดเผยเดียว หาที่สงสัยไม่ได้เข้าถึงใจกึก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  จากมันมาแล้วก็ขึ้นเวที ฟัดกับกิเลสอยู่เป็นเวลาเก้าปี คืออันนี้ก็เคยเรียนนะพี่น้องทั้งหลายทราบแล้วว่านิสัยเหล่านี้จริงจังมากเจ้าของเองก็เด่นในตัวเองถ้าลงว่าได้ลั่นคำใดแล้วจะขาดสะบั้นไปเลย บังคับเจ้าของเหมือนกัน จะบังคับเราด้วยเหตุผลกลไกอย่างนี้ แล้วเราจะมาแก้ไขเหตุผลกลไกของเราอย่างนี้ทั้งทั้งที่ อย่างอื่นไม่เหนือกว่าเหตุผลที่เราตั้งไว้นี้เราแก้ไม่ได้เราไม่แก้ ถ้าเหตุผลอื่นเหนือกว่านี้เราจะยอมแก้ เหตุผลของเราที่ไม่ดีนี่แก้ใหม่ให้สูงกว่านี้เรายอมรับแต่ถ้าธรรมดาเท่าๆกันเราไม่แก้นี่คือคำสัตย์คำจริง ตั้งลงอย่างไรแล้วก็เอา นี่ออกปฏิบัติก็ ก็เช่นเดียวกัน พอได้ฟังธรรมะของหลวงปู่มั่นแล้วนี่ถามตัวเองดังที่เคยเล่าให้ฟัง ไปยังไงวันนี้มาฟังเทศของท่านอย่างถึงใจหาที่สงสัยไม่ได้แล้ว แล้วเป็นยังไงที่นี่ทางนี้ก็ตอบกันทันทีเลยต้องเอาตายก็ว่านั่น ต้องให้ได้ทำ มรรคผลนิพพานไม่ได้เอาตาย เอาแลกกัน เท่านั้นจากนั้นมาแล้วก็ใส่ปึงเลย ออกปฏิบัติ ภาวนาไปภาวนาองค์เดียว บรรดากรรมฐานคู่พระทั้งหลายท่านไปท่านจะมีเพื่อนมีฝูง ไปองค์เดียวก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีเพื่อนมีฝูงติดตามกันไป ในระยะระยะหนึ่ง แต่สำหรับเรานี่ออกโดดเดี่ยวตลอดมาเลย พร้อมกับพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นท่านก็ส่งเสริมด้วย บอกว่าไปองค์เดียวนี่ท่านจะเสริมทันทีเลย ถ้ามาต้องไปองค์เดียว ใครจะไปยุ่งท่านนั่น เพราะท่านเห็นนิสัยน้ำใจของเราเป็นยังไงอยู่กับท่านมานาน ว่ามีความจริงจังขนาดไหนต่ออัตต่อต่อศีลต่อธรรมต่อมรรคผลนิพพานตลอดครูบาอาจารย์เราปฏิบัติยังไงให้บกพร่องพอท่านจะตำหนิติเตียนเรา นี่เราก็แน่ใจว่าเราไม่มี ทีนี้ท่านก็เมตตาเต็มสัดเต็มส่วน <coughs> ว่าไปองค์เดียวท่าน เสริมเลยเอาเอาไป ถ้าหายไปองค์เดียวใครจะไปยุ่งท่านนั่นประการหนึ่งก็เรียนถึงขั้นมหาแล้ว ช่องทางที่จะ เป็นแถวเป็นแนวพา <coughs> ดำเนินก็มีอยู่แล้วปริยัติท่านแล้วก็ไปเลย นั่นเราฟาดกับกิเลสตั้งแต่บัดนั้นมา ไม่ได้หยุดไม่ถอยคือเอาจริง เอาจริงทุกอย่าง นี่เวลานี้ออกเป็นเวลาออกปฏิบัติ ออกจริงๆเหมือนนักมวยต่อยกันตลอดเวลา เวลาจะตายก็มันก็ให้น้ำ ให้น้ำสติสตังก็จดจ่อ ในท่าต่อสู้ตลอดเวลาไม่ใช่บอกว่าอืดอาดเมื่อยนายเฉื่อยชาไม่มี จ้อกันอย่างนั้นเพราะงั้นเราถึงกล้าได้พูดพูดได้ว่า <coughs> ถ้าสมมุติขึ้นมาว่า เราปฏิบัติธรรมขนาดที่เราปฏิบัติอยู่เวลานี้ ทุกข์ยากลำบากขนาดไหนเหมือนตกนรกทั้งเป็นบางอันเถอะ ทีนี้มีผู้มาพูดว่า เอา ให้ไปติดคุกติดตารางเสีย มรรคผลนิพพานจะได้เท่ากันกับมาติดคุกติดตารางนี่แหละเขาไม่นับถือก็ตาม แต่มรรคผลนิพพานจะได้เช่นเดียวกับเราประกอบความเพียรอยู่แทบเป็นแทบตายนี้ จะปึงเข้าในเรือนจำเลย ไปนักโทษ นักโทษเป็นยังไงชื่อว่านักโทษโลกเขาไม่ยอมรับเขาไม่นับถือ เข้าไปเขาก็กินข้าววันละสองมื้อสามมื้อจากตอกเราตอกวันละสี่เส้นห้าเส้นพอฆ่าเวลาไปให้ หมดไปวันหนึ่งวันหนึ่งแล้วได้ออกจากคุกจากตารางไปเท่านั้น นี่ของเขาเป็นอย่างนั้นเขาจึงไม่ได้หนักมากนะ พวกนักโทษอย่าเข้าใจว่าเขาหนักมากไม่ได้หนักมากยิ่งกว่าผู้ประกอบความเพียรเพื่อฆ่ากิเลส ด้วยความสมัครใจอันนี้หนักมากทีเดียวเป็นก็เป็นตายก็ตายไม่มีอ่อนข้อเลย นี่แหละ เราจะไปเป็นนักโทษถ้าว่าเป็นได้นะแต่นี้มันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นจึงต้องเอาแบบนี้ผลก็เห็นประจักษ์ภายในจิตใจ นี่ต้องจะเริ่มออกเลย ความเพียรติดแนบเฉพาะอย่างยิ่งคือสตินะ เรื่องความเพียรขึ้นอยู่กับสติ อย่าให้เผลอสติ ทำให้เผลอสตินี้จะตั้งรากตั้งฐานได้กิเลสมันจะเก่งขนาดไหนก็เถอะนะขอให้สติติดแนบกันไปกิเลสจะไม่ พอพองตัวขึ้นได้เลย ซัดกันอย่างนั้นพอ ตั้งสติได้ความสงบใจก็มี เพราะสติเป็นธรรมคุ้มครองรักษาใจไม่กิเลสตัวคิดปรุงคิดแต่งต่างๆนั้นเข้ามาทำลายจิตใจ มีสติกับคำบริกรรมเช่นพุทโธพุทโธเป็นต้น ตามแต่ความถนัดของผู้ใด ที่จะนำมาบริกรรมแล้วเอาสติติดไว้กับนั้นเลยไม่ให้เผลอ นี่จิตตั้งได้รับรองได้เลยนะ เราพูดยันเลยเพราะเราเคยปฏิบัติมาแล้ว ขอให้สติติดแนบกับตัวถ้าสติขาดเมื่อไรปั๊บความเพียรขาด ถ้าสติติดแนบกันความเพียรไปเป็นไปตลอดเลย วันนี้ก็ กำหนดตรงนี้อย่างนี้นี่เราพูดถึงนักปฏิบัติ คือพระเจ้าประสงค์เช่นพระกรรมฐานไม่มีหน้าที่การงานใดเข้ามายุ่งเหยิงวุ่นวาย ตั้งได้สักสติทั้งวันทั้งคืนตั้งได้แต่ฆราวาสมีหน้าที่การงานหลายแบบหลายฉบับ หลายสิ่งหลายอย่างเราก็วางเป็นคติตัวอย่างไว้ให้เท่านั้นไม่ได้เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเทศสอนพระจะให้ไปไปเป็นคติเครื่องเตือนใจไว้ถึงการเวลาที่จะหมุนเข้าหาสติไม่เผลอเอาหมุนได้เพราะเราศึกษาเราเรียนมาแล้วนั่น เราได้ยินจากครูจากอาจารย์แล้ว สติเราก็ดีดี <coughs> ที่นี่จิตมันจะเผลอไปไหนล่ะ พอมันเผลอปั๊บนี่กิเลสเข้าแล้วนะ เผลอปั๊บเมื่อไรกิเลสเข้าคือสังขารปรุง ปรุงภาพทำลายธรรมของเราในเวลานั้น เมื่อสติติดแนบอยู่นั้นมันจะไม่ปรุง วันนี้ไม่ปรุงวันหน้าไม่ปรุงไม่ปรุงตลอดจิตตั้งเข้าสู่ความสงบได้นาน จากนั้นสงบแล้วก็แน่นหนามั่นคงขึ้นมา ในใจของเราแน่นหนามั่นคงแน่นหนามั่นคงขึ้น เรื่อยเรื่อยสติหนุนเรื่อยหนุนเรื่อยก็ก้าวได้ฮะ จากนั้นก็ก้าวเข้าสู่ปัญญา พิจารณาเรื่องชาติเรื่องขันธ์เรื่อง อนิจจังทุกขังอนัตตาในอัตภาพร่างกายทั้งของเขาของเราทั้งสัตว์และบุคคล เกิดแล้วแตกสลายดับไปเป็นป่าช้าผีดิบป่าช้าผีตายมีเกลื่อนอยู่กับสัตว์กับบุคคลนี้แหละ ดูอันนี้ดูป่าช้ากับป่าช้าของเขากับป่าช้าของเราในตัวของเรามันก็พอๆกัน เทียบโน้นเทียบนี้จนได้หลักได้เกณฑ์ในป่าช้าภายในของตัวเอง แล้วก็ปล่อยป่าช้าภายนอกเอาป่าช้าภายในคือร่างกายนี้ พิจารณาหมุนติ้วนี่วันหนึ่งกำหนดเอา จะให้มันพุพองหนองไหลแตกกระจายกระจายตั้งขึ้นกี่ครั้งกี่หน เอาให้มันช่ำชองชำนิชำนาญจนมองดูสัตว์ดูบุคคลผู้ใดมันเป็นเหมือนกันกับเราพิจารณาตัวของเรา ถ้ามันพิจารณาไปในขั้นเห็นแต่กระดูกมันก็เห็นแต่กระดูกพิจารณาเห็นเนื้อก็เห็นแต่เนื้ออยู่ภายในตัวใจของเราเห็นคนอื่นก็แบบเดียวกันแบบเดียวกัน จากนั้นมันก็ปล่อย เป็นขั้นๆนะ ร่างกายนี้จะมีอสุภะอสุภังอนิจจังทุกขังอนัตตาติดผู้พิจารณาอยู่ในขั้นร่างกาย มันจะต้องมีอสุภะอสุภังพอถึงขั้นอิ่มในร่างกายมันอิ่มได้นะ พอพิจารณาร่างกายหมดแล้วปล่อยทางร่างกาย เข้าสู่นามธรรมความคิดความปรุง มันคิดดีก็ดับคิดชั่วก็ดับมันคิดอะไรสติจับไว้จับไว้มันเกิดดับเกิดดับ ตีเข้ามาตีซ่อนเข้ามาก็เข้ามาสู่หัวใจ เพราะความคิดความปรุงออกจากหัวใจสติมีเกิดแล้วดับเกิดแล้วดับถ้าสติไม่มีเกิดแล้วต่อไปเรื่อยๆไม่ไม่มีหยุดได้เลยสติติดเข้าไปใจก็เมื่อมีผู้รักษาอยู่มันก็เจริญรุ่งเรืองนั่นแหละการพิจารณาภาวนาให้พากันจำเอาไว้นะ <coughs> จากนั้นก็จิตก้าวเข้าสู่ ความสงบร่มเย็นแน่นหนามั่นคงเรื่อยเรื่อยอันนี้เราไม่ไม่พูดไปมากละ มันพิจารณามากเรื่องจิตนี่ ถึงขั้นละเอียดละเอียดมากนะจิตพิจารณามาก การพูดที่พูดเป็นกลางๆเอาไว้เพื่อให้ท่านผู้ฟังได้พิจารณาทางทางด้านจิตตภาวนา ร่างกายนี้เมื่อมันอิ่มมันพอแล้วมันปล่อยของมันได้นะ เมื่อปล่อยร่างกายแล้วไปเยี่ยมป่าชงป่าช้าทั้งป่าช้าเขาป่าช้าเรามันก็ปล่อยไปเหมือนกันหมด ก็ยังเหลือแต่ความเกิดความดับของจิตที่ดีที่ชั่วแล้วเกิดขึ้นไปจากไหนไปจากใจเกิดแล้วดับดับแล้วเกิดพิจารณาตามกันเข้าไปเข้าไป จนกระทั่งถึงจิตนั่นน่ะ เรื่องการพิจารณาทางด้านปัญญา ปัญญาเกี่ยวกับรูปกับนามเป็นอย่างหนึ่งปัญญาเกี่ยวกับนามธรรมล้วนๆเป็นอย่างหนึ่ง เวลาปัญญาขั้นสุดท้ายเกี่ยวกับนามธรรม มีการเกิดการดับดีเกิดดับชั่วเกิดดับ อะไรเกิดแล้วดับอะไรเกิดแล้วดับตามเข้าไปจนกระทั่งถึงจิต บอเกิดมันอยู่กับจิตจิตมันมีอะไรอยู่ในนั้น ท่านยกออกมาก็อวิชชาปัจจยาสังขารา นั่นแหละลังอวิชชาลังวัฏจักรอยู่ที่จิตหมุนเข้าไปตรงนั้น พอวิชาแตกกระจายไปหมดแล้ววัฏจักรก็แตกไปพร้อมกันนั่นบริสุทธิ์ปึงขึ้นมาเลย ทีนี้หมด เรื่องการเกิดการตายจิตใจบริสุทธิ์ล้วนแล้วหูจิตังพมจริยังกตังกริยังนะพลังอิตายาติปชานาติ หูคือการประพฤติพรหมจรรย์ได้แก่การฆ่ากิเลสได้สิ้นสุดลงไปแล้ว งานที่ควรทำก็คืองานฆ่ากิเลสได้ทำ เสร็จเรียบร้อยแล้วงานอื่นที่จะยิ่งไปกว่างานแก้กิเลสนี่ไม่มี นั่นละกิเลสขาดสะบั้นไปในตอนนั้น ทีนี้ผาสุกเย็นใจตลอดอนันตกาลท่านเรียกว่านิพพานเที่ยงนั่น นี่แหละการทำเหล่านี้ทำสดๆร้อนๆนะ มีอยู่ได้กับทั้งหญิงทั้งชาย นักบวชฆราวาสมีอยู่ได้กันทำไม่มีเพศ กิเลสไม่มีเพศ มันอยู่กับเราแก้ได้ที่เราทั้งหญิงทั้งชายนักบวชฆราวาสแก้ได้ทั้งนั้น นี่ให้ดูกันตรงนี้นะแก้กันตรงนี้แก้นี้เบาเท่าไหร่เรื่องราวของจิตก็จะเบาลงเบาลงแม้เราจะประกอบฆราวาสเจ้าเรือนก็ตามจะไม่วุ่นวายเหมือนคนไม่มีธรรม คนไม่มีธรรมเนี่ยวุ่นวุ่นจริงๆวุ่นมากจนก่อเรื่องเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆอย่างนั้นไม่อยู่แต่ผู้มีธรรมเราระงับกันได้ระงับกันได้ ค่อยดับลงไปดับลงไป นี่การภาวนาเราพูดมากออกไปก็มันก็เหนื่อยนะ พูดย่อๆสำหรับนักภาวนาให้ได้พินิจพิจารณากัน แล้วกระจายออกไปถึงเรื่อง อะไรเป็นของคู่เคียงกันกับใจ ทุกสิ่งทุกอย่าง ในโลกธาตุนี้ไม่มีอะไรเป็นคู่เคียงของใจ มีแต่บาปกับบุญเป็นคู่เคียงของใจ ให้พากันระมัดระวังบาปอย่าทำ พระพุทธเจ้าโดยแท้เป็นผู้สอนว่าการทำบาปเป็นบาปสร้างทุกข์ความทรมานให้แก่เราคือการสร้างบาปอย่าทำนี่ ฟังคำสอนพระเจ้าเอาการทำบุญให้ทานทุกสิ่งทุกอย่างเป็นความดีเอาทำลงไป เหล่านี้มีแต่เสริมความดีให้ยิ่งขึ้นไปยิ่งขึ้นไปสุดท้ายหลุดพ้นได้เพราะการสร้างความดี นี่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าให้พากันจำเอานะ นี่แหละการปฏิบัติธรรมพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่แม่นยำมากทีเดียว ถูกต้องเป็นปัจจุบันธรรมไม่มีคำว่าคือว่าล้าสมัย ว่าศาสนาล่วงได้เท่านั้นเท่านี้บาปบุญนรกสวรรค์จะจืดไปจางไปจนเกิดความขี้เกียจขี้คร้านไปลบล้างบาปบุญนรกสวรรค์ไปหมดไม่มีอะไรเหลือเหลือแต่ตัวซึ่งเป็นไฟทั้งกองอยู่ในตัวนั่นนรกหรือไม่นรกล่ะนั่นมันมันไม่ดูอันนี้สิ ธรรมะเป็นของสดร้อนๆอากาลิโกอากาลิโก พร้อมที่จะให้ผลทุกกาลเวลา ขอให้นำไปปฏิบัติจิตนี้เป็นของไม่ตายให้จำเอาไว้นะ ไม่เคยตายไม่ว่าจิตดวงใด จิตสัตว์จิตบุคคลในน้ำบนบกจิตเป็นจิตแล้วไม่ตายด้วยกัน แต่จะเสวยกรรมอะไรอะไรตามแต่ กรรมดีกรรมชั่วที่พาให้ไปเกิด ไปอยู่ในสถานที่ในน้ำบนบกบนฟ้าบนอากาศนรกอเวจีไปได้หมดนะจิตดวงนี้ อำนาจแห่งกรรมดีกรรมชั่วพาให้ไป เราจึงต้องพยายามระมัดระวังรักษา และกำจัดสิ่งกรรมชั่วนะให้ ให้ถอนออกไปเอาตั้งแต่กรรมดีเข้ามาจะเป็นคันชาล้างจิตใจของเราให้มีความสงบร่มเย็นเป็นสุขโดยลำดับลำดาเมื่อบริสุทธิ์แล้วจิตนี้เป็นธรรมธาตุ จะไม่ดี คำว่าศูนย์ไม่มี เมื่อถึงขั้นบริสุทธิ์เต็มที่ชำระออกหมดขึ้นชื่อว่าสมมุติในสามแดนโลกธาตุขาดสะบั้นไปจากใจหมดแล้ว เหลือแต่ธรรมทั้งแท่งท่านเรียกว่าธรรมธาตุนั่นแหละท่านว่านิพพานเที่ยง อันนั้นแหละที่ว่าเที่ยงอย่างอื่นอย่างใดไม่มี มีธรรมชาติอย่างนี้จิตจึงไม่สูญไปถึงนั้นแล้วเป็นเป็นธรรมธาตุหรือว่านิพพานเที่ยงก็ไม่ผิดให้พากันจดจำเอา ไปประพฤติปฏิบัติตัวให้เป็นคนดีอย่างเวลาเช่นมาอย่างนี้ก็มีผู้มีอาจารย์คอยแนะนำสั่งสอนให้นำธรรมเหล่านี้ไปพูดปฏิบัติเป็นคติตัวอย่าง แก้ความชั่วช้าลามกสร้างความดีขึ้น ให้มีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นเป็นลำดับในตัวของเราผู้ได้ยินได้ฟังอาจธรรมอยู่เสมอจะเป็นมงคล แก่เราผู้เป็นลูกชาวพุทธนะเอาละการแสดงธรรมก็เห็นว่าสมควรแก่ธาตุขันธ์กาลเวลาขอความสวัสดีจงมีแก่บรรดาพี่น้องทั้งหลายโดยทั่วกันเทอญ โอ้เหนื่อยพูดไปพูดมาตอนนี้เหนื่อยนะ พูดไม่ได้มากเหนื่อย